ป้ามีเหล้าขาววะ
เอาขาวขวดนึง
เอา
หน่อยได้
เอาแล้วเออขวดด้วย
พอดี
65 บาท
พอดีเสี่ยวฮักสิมาหา เสี่ยวฮักสิมาหาเลยสิ
สิแกงหมู
จักหน่อย
แกงหมู ไปเอาเหล้าขาวมาเอา
นี่
ใส่
ของแท้ของแท้ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
เทเลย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 
ของแท้เด้อเนี่ยของแท้เด้อแม่ของปลอมเด้อเนี่ยของแท้เด้อเนี่ย
ฟังฟังฟังเสียงฟังเสียง
เออ
โอ้ แน่นอนว่ะ
ของแท้เด้อบ่แม่นของปลอมเด้อเนี่ย
ฟังเสียงฟังเสียง
40 ดีกรี
อันนี้เขา อันนี้สิตัวว่าเป็นน้ำเชื่อมบ่
เออต้นน้ำเชื่อมจังไหน เพิ่นสิมาลองชิมกาแฟเพิ่นว่า
เออ
มาลองชิมกาแฟเดี๋ยวใส่น้ำเชื่อมให้
เออ
ดีกรี
น้ำเชื่อมสูตรผีบอก
เออ
หัวทิมหัวทิม เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
ลองซีมึงกันน่ะมันเป็นยังไงลองซีมึงกันน่ะ ลองซีมึงกันน่ะ
ดูดนมเลย
สมปากวะ
ผลิตอยู่ไสวะนี่ของแท้
มา
เอาอันนี้นำเสนอของแท้ของดีเอาลองซิมคำโปมๆจัดไป
ต้องเอาข้ามปม
อันนี้สูตรไหมเป็นบ่เนี่ยสูตรไหม
อันนี้สูตรใหม่อันนี้ original original อันนี้สูตรใหม่
กูหัวแต่เขามาซีมเลยแต่
เอา
เปลี่ยนสูตรขวด
ไปซิมไปซิม
รู้สิเปลี่ยนกันสัน
บ่
เปลี่ยนมา
หมักหวานหวาน
แต่ว่าซีมันดีกว่ามาสัน
เฮ้ยบ่หมักหวานหมักหวาน
เอา
เอาชิมชิมชิม
เบิร์ดแก้ว
ส่วนปานนี่แต่เนาะปานนี่
มันเราวะเตี้ย โอ้ย เออ
ไปไหนล่ะมัน
ไปใส่
ไปใส่ละมัน ไปใส่ โอ้ย ไปไหนอาจารย์เอาน้ำมาเนี่ยเอาน้ำมาเนี่ยเอาน้ำเย็นมาเนี่ยเย็นไหนครับ
น้ำเย็น
น้ำเย็นน้ำเย็นเย็นเย็น
กลับบ้านกันนะเพื่อน ฝากเบิ้งกันนะฝากเบิ้งกันนะไปไปเดี๋ยวกูกลับบ้านกันกูกลับบ้าน
อาจารย์เป็นผู้มาเสียวฮักเข้ามานี่ เอาใจไหม
จะมาโทษครับผม
อันนี้แหละเอาใจไหมครับเอาไปแล้ว ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล เออ อยู่ไส
เอ้ยมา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 เลยมาเลย
มาสิส่งกาแฟให้กิน
เอ้ยเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
มึงเจอกู นี่ร้านค้าเอาอันใดก่อน
ฮะ
อันใดก่อน
เซียวฮักสิมา
นี่นะครับ
เซียวฮักสิมาเขาต้องจัดให้สักหน่อยนึง
เอาหยังเอาหยัง
นี่ 40 ดีกรีเขาใส่ตัวนี้เขาทำทางเป็นน้ำเชื่อม
ใส่ No, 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 no.
แล้วก็ คันเขาหมักหวานเดี๋ยวผมใส่ให้อีกใส่อีกเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันใส่อีกแล้ว
เออเออ เออ อันนี้นะมึง กูไม่ได้คิดนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวกูไม่ได้คิดนะกูไม่ได้คิดนะ
ไป
ร้านค้าอยู่นี่พอดีนะครับ ป้ามีเหล้าขาววะ
เอาขาวขวดนึง
เอา
มันน้อยได้
แล้วขอด้วย
ได้เหลือ65
พอดีเซียวฮักสิมาหา
บาท เนาะ
เซียวฮักสิมาหาเลยสิ
สิแกงหมู
แกงมันจักหน่อย
แกงหมูไปเอาเหล้าขาวมาเอา
นี่
ใส่
ของแท้ของแท้ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
เทเลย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 
ป้า
ของแท้เด้อเนี่ยของแท้เด้อบ่แม่นของปลอมเด้อเนี่ยของแท้เด้อเนี่ย
ของแท้เลย ฟังเสียงฟังเสียง
โอ
นี้่
แน่นอนว่ะ
ของแท้เด้อบ่แม่นของปลอมเด้อเนี่ย
ฟังเสียงฟังเสียง
อืม
40 ดีกรี
เดี๋ยวเจอ
อันนี้เขา อันนี้สิตัวว่าเป็นน้ำเชื่อมบ่
ต้นน้ำเชื่อมจังได๋ เพิ่นสิมาลองชิมกาแฟเพิ่นว่า
เออ
มาลองชิมกาแฟเดี๋ยวใส่น้ำเชื่อมให้
40 ดีกรี
เออ
น้ำเชื่อมสูตรผีบอก
เออ
หัวทิมอันนี้หัวทิม
เออ
อืม
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
ลองซีมึงกันน่ะมันเป็นยังไงลองซีมึงกันน่ะ
ฮะ เอาแท้ดิ
ลองซีมึงกันน่ะ
ดูดนมเลยเด้อ
สบายปะ
ผลิตอยู่ไสวะนี่สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวเจอกันจานปานวิทย์เดี๋ยวเจอกัน
เอาไป เดี๋ยวเขา ไปถ่ามันอยู่เดี๋ยวผมสิไปถ่า อยู่ในร้านนะครับ นี่นะครับหัวเฉียสำคัญ หัวเฉียสำคัญ <laughs> บอกเบน
เดี๋ยวเจอกัน
มึงถือกูแน่
เตรียม
สิเห็นเมนูอันช่องยังให้มันช่องเป็นกาแฟให้ชา
กาแฟกาแฟ
กาแฟแล้ว
เพราะว่ากาแฟกินมันแห้งมันสิกบเด้ มันสิกบซุมี
เดี๋ยว
เคยกินบ่กาแฟมีแอลกอฮอลิซึมนี่
เคยเห็นเขาเห็นอยู่เลย ใน TikTok
มันกินได้บ่ มันสิบ่มองหัวทิ่ม
แต่ว่าอันนั้นมันใส่เหล่าสีเหล่าลี่
กาแฟกับเหล้าเข้ากันหัวสิบ่สัก
เออ ลองซีมึงก่อนมาใส่
ได้ยินเขาว่ามาฮอดหน้าหมู่บ้านแล้วเด้
บ้า
ได้ยินเขาว่าจอดรถแล้วตอนนี้ได้ยินเสียงมาแล้ว
นะครับ หมูว่าแต่ลอยเอสนะครับ
เดี๋ยวเจอกัน
ตอนนี้ผมเนี่ยอยู่รังสิตพอดีเปิดโรงครัวไหมนี่ได้โอกาสขายของซะว่า เนี่ย นี่นะครับ เปิดโรงครัวกาแฟชาไหมนะครับ บัตรที่เนี่ยนี่โรงครัว PD Coffee ขายของเซ่แล้วเว้ย
เอ้ยอันนี้สำคัญกว่า
นะครับ เออ
หยาอันนี้หยา
อย่า มันคือนานมาหอดเถอะวะ เนี่ยนะ
ตอนนี้เสียงจอดรถเลยเมื่อกี้ นี่จอดรถอยู่หน้าร้านเลยไปเปิดประตูให้เราเบิ่ง
นี่นะ ตัวนี้เขาสิบอกว่าเป็นน้ำเชื่อมนะ ตัวนี้สิบอกว่าเป็นน้ำเชื่อมนะครับ อันนี้ก็นมปกติทั่วไปเนาะ
เฮ้ย โอ้ยมาแล้วได้โอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้
ไปที่ไหนนี่
คือเด็กมาผู้เดียวมาไผ่
มาผู้เดียวดิ
มาผู้เดียว
นี่นะครับนี่
สวัสดีครับ
เพื่อนปันเพื่อนปัน
เซียว เซียวนะครับ
ดู
กำนันเนี่ย มาจาก มาจากร้อยเอ็ด
ละเอียดเลยครับ
มาจากร้อยเอ็ดนะครับ
นี่ผมเตรียมชงกาแฟให้กินเลยนี่
โอ้ยอยากนอนอยากนอนพอดี
เห็นโทรมาว่าอยากกินกาแฟกินหยังแม่ผมกับสิจานให้
นอน
แม่ของเนี่ยดิ
ผมถามดู ผมถามมาเนาะหลงทางเนาะโอ้ยหลงเร็วว่าใกล้เขาจริง โอ้ยมันดอกของกูนี่ดีวะไป ตายตายตายโอ้
เอาเดี๋ยวเส้นทางก่อนเส้นทางก่อนเดี๋ยวผมสิจานให้หยา
เนี่ยเอาเครื่องชงเอานี่นั่ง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 ดีครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
โอ้ยเอาเลยครับ
นี่นั่งพี่ก็ได้
ครับ
นั่ง
นั่งโอ้ โอ้ไม่ลำบากวะครับนี่
บ่ได้ครับแต่จะมาอีกด้วยทีหลัง
เป็นได้ดีทำไม
โอ้สบายอยู่ดีมีแห้งครับ นี่ก็เอาเหรอ
เนี่ยให้เรา
ครับ
อันนี้ถ่ายคลิปไว้
อะไร
ถ่ายคลิปว่ามูมาหา
โอ้
ว่ามูมาหาก็ได้ถ่ายคลิปไว้
โอ้ช่วงกาแฟกินได้หยาครับ
ฝากน้ำเลยครับโสด
โดน ซื้อยังซื้อยังซื้อยัง
เบนครับ
ซื้อเบนนะครับ
หนุ่มทะเลนเบนปัณวิทย์ โสดนะครับผมโสด
หยาอยู่แบบหยา
เอาก่อนเอาก่อน
นี่
เนี่ย
เดี๋ยวเจอของเท่ของเท่
โอ้หอม
หอมครับอาจารย์
หอมหอม
นี่เดี๋ยวผมจะใส่อันนี้ก่อนอาจารย์นี่ครับเดี๋ยวผมจะใส่นมใส่หยังก่อน อาจารย์มักหวานบ่ มักหวานบ่
เอาหมักหวานนี่เลย
โอเคโอเค
เอาหวานหวาน
เดี๋ยวไหนเนาะจัก30 ml
มันถือว่าหวาน
เอาหวานบ่
น้ำเชื่อมเขาไงยี่ห้อนี้ไม่ค่อยหวาน
เอาจัก
อันนี้น้ำเชื่อมอันนี้น้ำเชื่อม
เชื่อมเนาะมักหวานเนาะครับเนาะ แล้วมันต้องใส่นมนะครับอันนี้มันต้องใส่นมน้ำไหน ใส่นมไปน้ำหยา โอเคครับ
เป็นไง
โอ้สมคำลำลืออยู่ ขัวเองเลยครับนี่ขัว
กาแฟเขามันสุดยอด เนี่ย ชอบว่ายากอาจารย์นี่หลอดพ้นกันได้ กาแฟอันนี้เกียรติที่เมียมด้วยเลย
ย้อนไอ้ยังกินพร้อมกันในเปล่าเท่ของผมกิน กาแฟดำเอาเอสก็ได้ผมประมาณผมประมาณหวานเดี๋ยวจังเท่จังเท่
อันนี้เขาเอิ้นว่าอันกาแฟยังครับ สมมติว่า
อันนี้ลาเต้ป่ะอันนี้ลาเต้
อัน
โอเค ไอ้ขอน้ำแข็งแก้วนึงครับ แล้วเขาจะกินพร้อมกัน มึงลองชิมมึงว่า มันสิถึงใจบ่ ปกติมันกินหวานนะครับ
เอาอันนี้นำเสนอของแท้ของดีเอาลองซิมคำโปมๆ จัดไป
ต่อคำโปม
อันนี้สูตรไหมเป็นบ่เนี่ยสูตรไหม
อันนี้สูตรใหม่อันนี้ original อันนี้สูตรใหม่
กูหัวจะเขามาซิมเลยเนี่ย
เอา
เปลี่ยนสูตรขวด
ไปซิมซิม
หรือสิเปลี่ยนกันสัน
บ่
เปลี่ยนบ่
หมักหวาน
แต่ลองซิมมันดีกว่ามาสัน
เฮ้ยบ่หมักหวานหมักหวาน
เอา เบอร์แก้ว
ส่วนปานนี่เนาะปานนี่
อันเหล่าวะตี โอ้
ไปใส่ละ
ไปใส่
ไปใส่ละบ่เนี่ย ไปใส่เด้อ โอ้ย ไปไหนอาจารย์เอาน้ำมาเนี่ยเอาน้ำมาเนี่ยเอาน้ำเย็นมาเนี่ยเย็นไหนครับ
น้ำเย็น
น้ำเย็นน้ำเย็นเย็นเย็น
กลับบ้านกันนะเพื่อนสายเบิ้งกันเลยสายเบิ้งกันเลยไปเดี๋ยวกูกลับบ้านกันกลับบ้านกัน